สวัสดีครับ ผมแม็กบางละมุงนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาแจกเสื้อ อ่าโรบินฮูดนะครับ สภาพก็ โอเคนะครับ แจกเสื้อโรบินฮูดให้เพื่อนผมสองคนที่ลาออกจากงานประจำมาขับไรเดอร์นะครับ ซึ่ง ผมมีเสื้อแค่ตัวเดียวนะครับ แต่เพื่อนผมมีสองคน ผมก็ไม่รู้ว่า จะให้ใครนะครับ ผมเลยตัดสินใจ แชทไปยังแชทกลุ่มนะครับ ว่า ใครต้องการเสื้อ ให้มาถึงบ้านผมก่อนคนนั้นได้ไปนะครับ ซึ่งผมคิดว่า พี่เจมส์ที่เป็นเพื่อนผมอีกคนหนึ่งน่าจะได้ เพราะอีกคนหนึ่งชื่อเต้ย มันขับรถแล้วมันไม่ชอบอ่านแชทนะครับ หรือมันไม่ชอบอ่านแชทเลย มันจะอ่านตอนเย็นทีเดียวนะครับ มาดูกันว่า เสี่ยเจมส์จะได้ไปหรือว่าเต้ยจะได้ไปนะครับ ตอนนี้นะครับ เสี่ยเจมส์ได้อ่านแชทเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ซึ่งถามมาว่า มีใครเข้ามาหรือยังนะครับ ก็ตอนนี้ยังนะครับ แต่เสี่ยเจมส์ติดงานอยู่ แต่เสี่ยเต้ยเนี่ย ไม่รู้ว่าติดอะไรนะครับ ไม่อ่านแชทเลย แต่คือผมเข้าไปดูในประวัติแชทเพิ่งขึ้นใช้งาน หก นาทีนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังรออยู่หน้าบ้านนะครับว่าจะมีเพื่อนคนไหนมาหรือเปล่านะครับ นะครับ รออยู่นะครับ ซึ่ง ผมจะถามเขาด้วยนะ คนที่ได้เสื้อไปนะครับ ว่า ออกจากงานประจำมาขับไรเดอร์เนี่ย รู้สึกยังไง สบายใจกว่าทำงานประจำไหม รายได้ดีกว่างานประจำไหม เหตุผลที่ออกจากงานประจำเพราะอะไรนะครับ รอรอ พอพูดเสร็จเมื่อกี้นะครับ เสี่ยเต้ยโทรเข้ามานะครับ ตอนนี้อยู่อ่อนนุชแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่า เสี่ยเต้ยจะมาถึงก่อนเสี่ยเจมไหม ตอนนี้ผมกำลังลุ้นอยู่ หนูหนูเบาๆลูกเบาๆนะครับ นะ และแล้วนะครับ คนที่มาถึงก่อนนะครับ เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับ นะ คนที่ไม่อ่านไลน์เลย ไม่อ่านแชทเลยนะครับ ทั้งวัน มาถึงก่อนนะครับ นี่ เสี่ยเต้ย
แล้ว
อ่าอ่า
อ่า
เรารับเสื้อ รับเสื้อรับเสื้อ
อ่าขอบคุณครับ
อ่า นี่นี่ไรเดอร์ใหม่ไรเดอร์ใหม่
อย่างนี้ต้อง จัดเบียร์ซะแล้ว
เฮ้ย ใจเย็น เดี๋ยวพูดกันแต่ไรเดอร์ใหม่นะครับ เป็นยังไงบ้างครับตั้งแต่ออก
ไอ้แม่ไปหางานให้เขาก่อน
โอเคพี่ เป็นยังไงบ้างครับ ตั้งแต่ออกจากงานมา
ไปแล้วเต้
แล้วมาวิ่งไรเดอร์
ครับป๋า ก็ วันละพันสามครับ
ก็ดีดีกว่างานงานประจำ
ทำ ใช่ ทำทำเจ็ดโมง เลิกหกโมงทุ่มหนึ่ง
เปิดเปิดเปิดแมสหน่อยเปิดแมสหน่อยเปิดแมสหน่อย เปิดแมสหน่อยเลยเหรอ
<laughs> เปิดทำไม
เออแล้วก็เอาสบายใจกว่างานประจำไหม
ใช่ ก็ดีกว่าอยู่
ก็ดีกว่างานงานประจำใช่ไหมมีเวลาให้กับครอบครัว
ใช่ อยาก อยาก อยากกินอะไรตอนไหนก็แวะกินได้
อ๋อ
อยากหยุดไปทำธุระอะไรก็ไปได้
อ๋อไม่ต้องบอกใครไม่ต้องลาใครแต่ต้องมีวินัยในในตัวเอง
เออไม่ต้องลา ใช่ ต้องตื่นแต่เช้า
อ่าก็คือ เงินเดือนก็ทำงานประจำนะครับเงินเดือนก็ประมาณ สองหมื่น นิดๆนะครับก็ต้องทำ โอ ที ออกต่างจังหวัดไม่ได้อยู่กับครอบครัวนะครับไม่มีเวลาส่วนตัวเลยตัดสินใจนะครับมาเป็นนายตัวเองด้วยการขับไรเดอร์นะครับนี่คือตัวอย่างอ๋อวันนี้ก็ พันสองกว่าแล้วนะครับก็จะเอาอีกสักหน่อยให้ได้พันสามใช่ไหม
ใช่
อ๋อนี่นะครับ การขับไรเดอร์นะครับไม่ได้แบบ อ่าเขาเรียกไงอ่ะ คือไม่ได้น่าเกลียดไม่ไม่ได้เป็นอาชีพที่ต้อยต่ำนะครับก็เป็นอาชีพที่สร้างรายได้เลี้ยงเลี้ยงครอบครัวได้นะครับแล้วก็มีเวลาอยู่กับลูกกับเมียนะครับกินข้าวกับลูกกับเมีย ได้ทุกมื้อนะครับนะสำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปผมนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยครับสวัสดีครับ